เอาเจ๊ดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ
เอาเจ๊ไม่มี เมนูไม่มีเมนู
ค่ะเดี๋ยวหยิบมาให้ค่ะ
ไม่ต้องหยิบไม่ต้องหยิบขาประจำเจ๊อยู่นี่เจ๊อยู่นี่ผมเอา ผัดกุยช่ายขาวใส่หมูกรอบเต้าหู้หมูสับแล้วก็ยำไข่เค็มมีผักบุ้งไหมผักบุ้งจานเท่าไหร่ครับ
มีค่ะ 80ค่ะ
ผักบุ้งจานละ80 <laughs> สายแชมป์สายแชมป์เรื่องการกินสายกินผมเอาถ้าพิเศษนี่กี่บาท
พิเศษ200ค่ะ
พิเศษ200 พิเศษมาเลยเอาพิเศษมาเลยพิเศษมาเลย
ค่ะ ค่ะ พิเศษเลยใช่ไหมคะ
พิเศษเลยดีครับผมกินเยอะกินเยอะ
ค่ะนั้นไปเลยค่ะพิเศษเลยค่ะ
เฮ้ยเจ๊ไปไหนไปไหน
เดี๋ยวไปดูเลยค่ะพิเศษค่ะเยอะสำหรับคุณหยวนเลยค่ะ
อ้าวเราจะให้ไปดูอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปดูเลยค่ะพิเศษมากๆเลยค่ะสำหรับคุณหยวนเลยค่ะ
โอ้ย อ้าวงง เดี๋ยวดิเจ๊พาผมไปไหนอ่ะ
ค่ะ
นี่ไงนี่ผักบุ้งอยู่นี่เฮ้ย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 โห
ค่ะ เนี่ยค่ะ พิเศษเยอะๆสำหรับคุณหยวนเลยค่ะ
รู้แล้วนี่ครับเยอะเลยโอ้โห สุดยอดเลย แก๊สน้ำตาโอ้โห นี่ไปไหนเดียวผักบุ้งผัดอยู่นี่ เดี๋ยว
พิเศษไงคะลอยสำหรับคุณหยวนเลยค่ะ
อะไรนะฮะ
ผักบุ้ง
ผักรู้แล้วเฮ้ยเดี๋ยวระวังโดนรถชนนะครับผม รถชนของแท้นะฮะเพราะว่านี่ชลบุรีเอาแล้วดิเอาอะไรอ่ะเอาอะไรอ่ะเฮ้ย
ค่ะ
ยังไงดีอ่ะ เอาแล้วเฮ้ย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  สอง เมื่อสักครู่นี้นะฮะบอกได้เลยว่าคนมาเชียร์กันเยอะมากนะครับ นี่มือฉมังเลยนะปกติมือฉมังนี่ตื่นเต้นตื่นเต้นเดี๋ยวมาดูกันต่อครับคุณผู้ชมจะเป็นอย่างไรครับรอลุ้นกันไป เอาละยังนะยังอ่ะเฮ้ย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  ได้กินแล้วครับโอ้ยโชว์โชว์โอ้โห นี่คือสูตรของเราเลย
ใช่ค่ะ
200พิเศษคือ
ใช่ค่ะ
ย้อนจากฝั่งนู้นฝั่งนี้
ใช่ค่ะพิเศษเลยค่ะอย่างนี้ราคา200 บาทพิเศษ
โอ้โห ต้องบอกผู้ชมนะฮะว่าปกติที่ร้านเราทำอย่างนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
กี่ปีแล้ว
30 ปีแล้วค่ะ
ทำมา30 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้โหเอา นี่นะฮะมาแบบแห้งนี่ดูความตื่นเต้นมือดูมือโอ้โหสั่นกึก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 ตื่นเต้นนะเจอพี่โอ๋แล้วตื่นเต้นเลยเดี๋ยวเรากลับไปดูวิธีการทำผักบุ้งดีกว่าครับว่าเขาทำกันยังไงเรากลับไปดูฝั่งนู้นครับไปครับ เมื่อสักครู่นี้เห็นไปแล้วนะฮะเราโยนข้ามฝั่งถนนเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนแต่ว่าตอนที่ผัดเนี่ยไฟลุกเลยผักบุ้งลอยฟ้าของเราสูตรพิเศษมันมีอะไรยังไงทำไมคนถึงมากินกันเยอะมาก
คือเขาชอบความตื่นเต้นนะครับ
อ๋อจริงๆแล้วคือสูตรการใส่เราปรุงแบบ ท่าทาง
ใช่ไฟต้องแรงผักบุ้งจะกรอบนะฮะ
ตะกี้ไฟแรงจริงครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเกือบเผาหน้าผมไปด้วย บุ้มขึ้นมาอย่างนี้เลยแล้วเป็นอย่างนี้
ครับผมทุกจานนะ
คนรับล่ะเทคนิคการรับเป็นยังไง
ก็
สายตาก็ต้องมองผักบุ้งให้ดีครับว่าถ้ามองไม่ดีก็อาจจะพลาดได้อะไรได้ครับ
ครับผม เคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไหมเกี่ยวกับว่าผักบุ้งของเราเนี่ยมันไม่ลงจานแล้วมันไปลงที่อื่น
เคยครับก็เช่นก็ลงสายไฟมั้งครับก็
มี <laughs> ติดไฟไปฝั่งโน้น
ครับผม
แล้วมันพาดอยู่บนสายไฟเลย
ครับ
แล้วมันมีไปติดอะไรอีกไหมครับ
ก็มีติดรถทัวร์ค่ะเวลาลอยๆมาติดรถทัวร์ไปด้วยเลยค่ะ
ไม่ไปหรือว่ารถทัวร์ขับมาอยู่
ใช่ค่ะติดไปบนหลังคารถทัวร์เลยค่ะไปเลย
โอ้โห สุดยอดนี่ไม่ได้ขายแค่ความอร่อยนะฮะร้านนี้เราขายความฮาด้วย วันนี้ครับคุณผู้ชมครับพิเศษสุดๆครับรายการอึ้งทึ่งเสียวกำลังสองครับ นี่เป็นกำลังหนึ่งไปแล้วกำลังสองคือผมเองครับ แต่ ไม่ต้องร้อนมากนะพี่นะ
ได้
เดี๋ยวมาดูกันครับว่าพี่หยวนจะสามารถรับผักบุ้งลอยฟ้าที่ลอยข้ามถนนสี่เลนมาแบบนี้ได้หรือไม่
เอาพี่ๆขอเสียงเชียร์หน่อย เอาเว้ย ว้าว จานเล็ก โอ้ โห สุดยอดครับคุณผู้ชม โอ้โหน้ำมันกระเด็นเต็มมือ ร้อนสิครับคุณผู้ชมโอ้โหไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมครับอึ้งทึ่งเสียวจริงครับ ไม่น่าเชื่อไม่เคยรับแม้แต่วันเดียวครับวันนี้ผมสามารถทำได้ครับคุณผู้ชมสนุกมากๆนะครับโอ้โหเยี่ยมเลย ปรบมือทำได้ครับผมทำได้นะฮะหยุดทำได้ต้องบอกว่าชมเลยว่าพี่คนโยนเนี่ยโยนเทพมาก
ใช่ครับต้อง มันก็อยู่กับประสบการณ์
มัน แต่ผมงงอยู่ว่าพี่ทำไมพี่ไม่หันหน้ามาหาผม แล้วก็โยนอย่างนี้อ่ะทำไมพี่ถึงต้อง หันหลังแล้วก็โยนอย่างเงี้ย
คือแรงเหวี่ยงมันต้องมาจากด้านทางนี้ครับถ้าเกิดโยนข้างหน้ามันก็ตกตรงแค่ใกล้ๆเนี่ยเพราะมัน
ไม่ร้อนเหรอเวลาเรารับผักบุ้ง
ก็ร้อนครับ
ร้อนแล้วทำไมแบบดูอาการนิ่งมากเลยอ่ะหรือว่ามันชิน
ก็มันชินว่าเรา รับมาเรื่อยๆแล้วก็โดนไปบ่อยๆก็จะชิน
คุณผู้ชมครับ บาดแผลนี่ไม่ได้มาจากการที่ขับมอเตอร์ไซค์ล้มนะฮะ นี่คือโดนน้ำมัน
ครับโดนน้ำมันครับ
คุณผู้ชมอย่าไปทำเล่นนะครับเพราะว่าอันตรายนะ ไม่ใช่ว่าไปทำเล่นที่บ้านผัดผัดผัดโยนไปถ้ารับผ้าขึ้นมานี่ไหม้เลยนะถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
สวยงามตามท้องเรื่องครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าผัดผักบุ้งที่พี่หยวนแกรับไปเมื่อกี้เป็นของผัดที่เตรียมเอาไว้แล้วล่ะครับจึงไม่มีความร้อนแต่น้องบาสของเรารับอยู่ทุกวี่ทุกวันนั้นเป็นแบบผัดใหม่ๆสดๆร้อนๆออกจากกระทะไฟนี่พุ่งพล่านเลยนะครับดูบาดแผลประสบการณ์เหล่านี้ดูให้ดีสิครับคุณผู้ชมนักรบย่อมมีบาดแผลเป็นเรื่องธรรมดา อึ้ง ทึ่ง เสียว